เดี๋ยวพี่ขอเช็คความพร้อมของน้องๆก่อนดีกว่านะคะทั้งหมดซ้ายหัน ขวาหัน กับหลังหัน หมูหัน กับหลังหัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะยังมีรุ่นพี่อีกคนนึงที่อยากจะพบกับน้องๆเดี๋ยวต่อไปพบกับพี่อาร์ตกันเลยค่ะ
เฮ้ยน้องพี่ว่าพี่ต้องไปเรียนดีกว่าไปกินเหล้าพี่ดีกว่า รับรองนะมันจะเท่จะดังแถมหล่อด้วย
ต้อง ปิงตองปิงตอกปิงตองตอกปิงตอกปิงตองปิงตอกปิงตองตองปิงตอกปิงตอง
เชื่อพี่น้องอย่าไปเรียนไม่ต้องไปสนใจ ใช้เงินไปมันมากๆเงินพ่อแม่ก็เหมือนเงินเราเลยน้องเชื่อพี่ดิ เทวดาของแม่เทวดาของแม่ ดาของแม่มันทมสำราญเจ้าลูกหักลูกเพียง
เลิกเถอะครับพี่ถึงผมเป็นน้อง ผมก็คิดได้นะครับ พอเถอะพี่ รับน้องปลอดเหล้า